นำมาโดยย่าเหล เรามีม้า นำขบวนมา เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับผมเป็น โฉมพระโฉมที่งดงามมาก
น้ำน้ำน้ำ เหยียบออกซ้ายหน่อยครับ
นะครับผม ขนตาขนตาหรือหางปลากัด นะครับ เหมือน เหมือนจะทรงพระหนักตา มันหาย นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาถามดูที่ว่าอ่าท่านมีชื่ออะไรดีกว่านะ ไฮโย ไฮโย ใครอะ เฮ้ยไม่อยากคิดเหมือนนั้น อ๋อนะผมก็พระองค์ท่านนะผมมีชื่อว่าอ่ะเมี้ยวโย่ อ่ะเมี้ยวโย่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ เหมือนกับพระองค์ท่านเสียงแหบสงสัยจะทรงว่าหิวน้ำนะผมก็ตอนนี้เรามีน้ำที่ เราได้จัดเตรียมไว้สำหรับท่านแล้วผมเป็นน้ำที่ทุกคนไม่เคยชิมอย่างแน่นอน
ใช่
เป็นน้ำอมฤตนะผมเพราะว่าน้ำอันนี้ลูกพี่บอกก่อนเลยว่าเป็นน้ำที่เมื่อเช้านะครับพี่แมนได้ไปเอามา เลือดไม่เดิน ขอขอขอแก้วด้วย
มันวิ่งมามันมันวิ่งมาตอนแรกมันวิ่งหนีค่ะ เห่าเลย
อ่ะ
กินนารีอะลูกที่มันอยู่ในป่าหิมพานต์นะรู้จักอะ
นะครับน้ำเนี่ยเอ่อเวลากินนารีขึ้นขึ้นมาจากน้ำใช่ป่ะหางมันจะมีน้ำติดมาหยดติ้งติ้งพี่แมนเอาแก้วไปรองรับรองรับอย่างเงี้ย
เออ
มันจึงได้น้ำบริสุทธิ์แก้วนี้ขึ้นมาแต่ก่อนที่ พระองค์ท่านจะชิม นะครับมันต้องมีการทดสอบก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพระองค์ท่านเป็นอะไรปุ๊บ พวกเราซวยนะผมเดี๋ยวพี่แมนจะทดสอบก่อนแล้วกัน
พี่แมน
พี่แมน
อะไร
เปล่า
อย่าเรียกสิจะทดสอบ ห้ามขัดห้ามขัด
พี่แมน พี่แมน
อย่าบ้วนนะ
อะไร
น้ำน้ำมันลดยังไงอ่ะ
ห้ามใครขัด ห้ามใครขัด จะชิม
โอ้ย
อ้าวชิบหายแล้วหมาฝรั่งกูตกไป อ่ะ ถือว่าคนเดียวมันคงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ อ่ะพี่ไอซ์
คิดผิดคิดถูกว่าถือไม้ พี่แมนกินอะไรมา
กลางวันเขากินอะไรกันบ้างอะ เร็วๆพระองค์ท่านทรงพระหิวแล้วดูหน้าตากระหายน้ำ
เป็นเมือกเมือกเลยอ่ะ
อย่าพูดสิ ขนาดกูเป็นต้นสายกูยังจะอ้วก อ่ะเชิญค่ะ ดูไว้ซะครั้งสุดท้ายแล้วลูก
โอ้นี่มันแคลายเนี่ย
ยังอย่าขัดห้ามขัด เดี๋ยวไม่มีสมาธิอ่ะคิดซะว่าเป็นสไปซ์เออมันมีฟองอยู่
หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมา เหมือนกูกำลังจะตายเลย
ยังไอ้ไอ้ไอ้
เป็นฟองเลย
เฮียมีแต่เฮีย
เป็นฟองเลย
ชิมยัง
อ่าน
ชิม
เฮ้ยยังไม่พอ
ไป
องคลักษ์องคลักษ์
องครักษ์
องครักษ์องครักษ์
องคลักษ์
องครักษ์
องคลักษ์องคลักษ์
มาดิ
ได้ชื่อว่าองครักษ์
พิมพ์ จูน
อย่าเนียนอย่าเนียน
องครักษ์
องครักษ์
มึงไม่ต้องขอก่อนขอหลังหรอก
มีค่าเท่ากัน
ได้ทุกคน รักพี่กั๊กเท่าไหร่กิน ส่งมัน เออ คิดซะว่าเป็นสไปซ์ ใส่
เขย่าไง
บุกใส่บุกอ่ะ
สไปเขย่า
คอลลาเจล
เออ
<laughs> มีคอลลาเจลด้วย
น้องไม่เข้าขากู
กินซะมีคอลลาเจลด้วย เร็ว
เอ๊ะ อี อันนี้ก็คิดว่าเป็นจินแล้วกัน โอ้ยหมดแก้วเลยเหรอ เรียบร้อยโดนหัวคนข้างล่าง
องครักษ์คนที่สอง เชิญ เจือจางหน่อยไหม เจือจางหน่อยเจือจาง
เชื่อจังเหรอ มันข้นไปมันข้นไปเมื่อกี้มันเป็นเมือกเลย
กินมันองุ่น มันฝรั่งรสองุ่น
เออมันฝรั่งที่แม่รสองุ่น เอาอะไรดี
อ่ะเร็วพระองค์ท่านจะทรงพระกิ้วแล้ว สงสัยจะอยากมาก เออ ยกค่ะ
หมดแก้วหมดแก้ว
อย่านะ
องครักษ์คนที่สามเชิญ
ครึ่งแก้ว
มึงอย่า เป่าฟอง ไล่ฟองขึ้นข้างบน เดี๋ยวสิ เดี๋ยวพระองค์ท่านจะทรงพระกิ้ว กูไม่รู้แหละรอบนี้ องครักษ์ทุกคน
อย่า
เร็วกิ้วใหญ่แล้ว
ไอ้ชมกิ้วชมกิ้ว
อ่ะต่อ
ที่ ที่ ที่ที่ที่เป็นเบียร์นั้นแต่มึงซดฟองก่อน
เออ คิดซะว่าเป็นเบียร์ซะ
ใช่ แต่กว่าแต่กว่าจะมาถึงกู
เดี๋ยว
ใครกินแหนมนะอย่าแดกน้ำต่อนะ
อู้
แพ้แหนม ใครอยากกินนะอยากกินแหนมนะกูแพ้แหนม โอ้
ไม่ต้องคาย
ตกตกแล้วนะ
ถ้าพ่อแม่กูรู้นะเนี่ย
แม่คงดีใจที่ลูกหน้าเหมือนเหี้ย
เอานะ เอาเร็วทำใจได้ละ
โอ้ มีเม็ดเม็ดด้วย
ไม่อยากที่บ้านสินะ ไม่เข้าปากเลยไม่เข้า ไม่เข้าปากเลย ไม่เข้าปาก
มันเหมือนกับรังนกแบรนด์สกอตน่ะ
เออใช่
มันจะมีแบบเส้นๆฝอย
กินแล้วโอ๊ย คืน เพราะบลูเบอร์รี่
นี่มันแครายนี่นะ
มโหรี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
คืนคืนคืน
กลืนกลืนกลืน
อืม
กลืน
คืน
พี่แมน
กลืน
น้ำตอนนี้มาจากพี่แมนบ้วนเหรอ
อะไร แก้ว
ไม่น่าปืนเลย พี่แมนกินเหรอ
มึงอย่าอ้วกดิกูสาทำใจได้
หมดแก้ว หมดแก้ว
อย่าพ่นใส่ทางนี้นะ
อย่าหันมาทางกูนะไอ้สัส
อย่าหันมาทางนี้นะ
เปียกหมด
อ้า
เกิน เกิน มันก็แค่เหมือนอ้วก
แค่นี้เหรอ